ออกสายไฟนะครับต่อ ต่อแล้วผมจะตัดนี้นะ ออกสองข้างเลยนะครับ สายก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ
เราไปออกไปเลย
ไม่เป็นไร ลองก่อน
แหมเบรกไม่อยู่
หด
ว้ายโลดโลดโลด
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว เอาเกลียวปล่อยอัดเข้าไปเลย โอ้ย
เบรกไม่อยู่อ่ะ อืม
หมุนติ้วไหม หมุนแล้ว
โหแดงเลยนึกว่าเฮ้ย เห็นเปล่า
อ้าวแดงเลยนะ เอาละครับสุดยอดครับ
ทนความร้อนจริงทนทนได้จริงเปล่า
ได้ ตัวกดลวดนะนะ
กระเบื้องอะไรอ่ะ กดรวยอะไรกระเบื้อง
อยากเห็นตอนแดงจึงคืนนะครับ
คุณได้เอาพลาสติกออกเปล่าสายไฟอ่ะ
เอาออกเลย
อุ้ย
ร้อนเลย
เฮ้ยร้อนร้อนร้อน
โอ้โหควันขึ้นเลยควันขึ้นเลย
ควัน